ฮัลโหลค่ะ มาแล้วมาแล้วมาทักทายพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เปิดค่ะ วันนี้ทักทายในห้องครัวเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวมากลับกล้องดูนะว่าทำอะไรบ้าง
อืม
ป้าฟ้าทอดไก่เหรอคะ
จ้า
น่ากินจังเลย วันนี้ป้าฟ้าทอดไก่ค่ะ ส่วนยายลมก็
กินไก่ทอดไหมแม่
จะตำส้มตำค่ะตำส้มตำยังไม่ใส่พริกไปเลย
ไก่ทอดเดี๋ยวไม่เอาดีกว่า
ยังไม่ได้ใส่พริกค่ะ เดี๋ยวตำเสร็จแล้วกลับกล้องมาแล้วนะคะโหวันนี้อาหารหลากหลายมากเลย มีลาบหมูด้วย
กินไปแล้ว
มีส้มตำด้วย เออส้มตำนี่โอ้โหส้มตำไทยเลยค่ะพี่น้องอืมอันเนี้ยแสดงว่าไก่อร่อยนะมีอยู่ปีกเดียวค่ะ เอออร่อยอร่อย
อ้าวสั่งแล้วจะให้ไปทิ้งหรือไง
<laughs>
<laughs> สั่งแล้วต้องกิน
อีอันนี้ผัดผักจ้า อันนี้ผัดผักซื้อมาจากตลาดวัดกลางไม่ได้ทำเองนะคะ อืม อันนี้กะเทศเองค่ะ เออ นะแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เปิดค่ะ พาชมฝนตกค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เปิดค่ะ โอ้ฝนตก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณที่ยายอัดวิดีโออยู่นี่ อ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะยายอยู่แถวเทิดไทยเด้อ แถวเทิดไทยภาษีเจริญจ้ะยายก็เลยอัดวิดีโอให้ได้รับชมเนาะ ตอนนี้ฝนตกค่ะ เอาฝนสาดแล้วพี่น้อง ฝนสาดเข้ามาเนาะ โอ้บ่มีกันสาดฝนสาดเข้ามา ฝนสาดเข้ามาแล้วเบิ่งแหน่ค่ะพาเบิ่งฝนตกพะนะพะนะพาชมฝนตกพะนะพะนะขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีเด้อ คนที่เดินทางบ่ว่าสิไปเหนือไปใต้ไปไกลไปไกลขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับค่ะ คนที่อยู่ทางไกลก็ขอให้ตื่นขึ้นมามีวันที่ดีมีสุขภาพดี เป็นคนที่โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ